ผมไว้นี่ ได้อย่างเยอะนะ เฮ้ยไม่ใช่
นี่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาขี่เป็ดกันนั่นเนี่ย ดูมาเลือกมาเลือก นี่ของพ่อ
อ่ะพ่อใส่ก่อนให้พ่อใส่ก่อนพ่อยังไม่ใส่
นี่ฟูป้า
ไป
ป้าหมูกระทะ
อ๋อ นี่ไงหมูอยู่ในกระทะใช่ไหม
คุณ
ไฮไลท์ไฮไลท์ของที่นี่
คุณคุณ
เดี๋ยวตั้น
ไหน รถ
นี่ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
ไป
สนุกไหมครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ตกหรอก
ไม่เขียนตัวไหนดี
นี่ไง
เนี่ยบ้านเราก็มีนะไอ้ไฟอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
เนี่ย
ก็นี่แหละ
เนี่ย มี
โอ้ย
ไฟรอบเต็นท์อะ
ไม่ต้องหรอก ทำทำไมให้พ่อเหนื่อย เอาแค่นี้แหละเรา เน้นดวงใหญ่
เอาเอาเอา
โอ้ แต่ตอนเย็นจะสวยกว่านี้
ใช่ เดี๋ยวค่อยมาถ่ายใหม่
แต่ถ้าเลี้ยงหอยขมไว้นี่ได้อย่างเยอะนะ เฮ้ยไม่ใช่ปลา
ไหน
ปลาใหญ่ๆ
ไหน
นู่นเต็นท์เราอยู่นู่น
ไหน
พาล่องเรือไป สีอะไร
โอ้ยมีรถด้วยนะนิวตัน
ในรถ
นี่ไง นี่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาขี่เป็ดกันนั่นไง ดูมาเลือกมาเลือก
โอ้ยตก มันคือขึ้นตรงนี้เดี๋ยวเราเดินตรงนี้สูง ไข่ไงทำไม้ไผ่เป็นวนนี้
ยังไงดี
เอาคันไหนดีมีเรือคายักด้วยนะ
เรือมีเรือนี้ด้วย อู้ แต่ไม่มีชูชีพอ่ะ
มีชูชีพอยู่ข้างบน ตรงนู้น ตรงที่เราเดินมา เดี๋ยวแม่ไปเอาให้
อันไหนดี
แต่ว่าเด็กไปไม่ได้หรอกเอานี่เลย หัวร้อนจังเลย
ชุบฉับ ชุบแฉบปะ
ร้อนไหม ไปนี่มันโอเค
อันนี้ของพ่อ
อ่ะพ่อใส่ก่อนให้พ่อใส่ก่อนพ่อยังไม่ใส่
วีฟูป้า ฟูป้า
อะไรนะ
ฟูแปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันมันร่วงมันร่วงเดี๋ยว
ซูเปอร์
เดี๋ยวมันจะ นับ
อ่าช่วยกันช่วยกัน
เออ
ไป
ไป
เอาสองมือนี่สองมือ จับไปอ่ะให้เขาจับด้วยพ่อ
มันก็นี่
นี่ไงอีกมือหนึ่งอ่ะเขาไม่กล้าจับเออ
แดด
เออแดดอะพ่อจะพาไป ให้ลมๆเอานิตันนั่งเฉยๆก่อนนะพ่อพายเร็วก่อน โอ๊ย
เขาเปียก
เปียกไปนั่งกับแม่
เย็นแล้ว เอากระทะออกให้แม่หน่อย
มันจะโดนมือลุง
กรรไกรเอ้ยมีดคมนะลูก จานมีอีกนะพ่ออยู่ในนั้นอ่ะ
เดี๋ยวเพื่อนพ่อทำ อันนี้ต้องหั่นชิ้นนี้ลูก
ที่ไหน นี้ ไม่ได้ อะไร มันแค่พ่อ นี่ มันชื่อเล็ก
อืม ยอด
ช่วยกันช่วยกันครับวันนี้เมนูอะไรครับ
มัน
เมนูอะไร
มัน
หมู
มัน
หมูกระทะ
หมูกระทะ
อ๋อนี่ไงหมูอยู่ในกระทะใช่ไหม
หมู หมูอยู่ในกระทะ
เป็นไงคะ บรรยากาศมื้อนี้
อันไหนเอาขึ้นเลย
นี่คืออะไร
นี่เลย
ขึ้น
ไฮไลท์ไฮไลท์ของที่นี่ นู่นไงโอ้ยขายิกเลย
ช้า
ตึง ห้า ตึง
ตึงตึงตึง
ตึง
นี่ โอ้ มีที่นั่งด้วย เมื่อกี้เรา
มันไปช้า
มันไปช้า
เอาไม่เชื่อพ่ออีก
เมื่อวานเราก็ขี่กันแล้วไง
เอาคันนี้ดีกว่าเชื่อพ่อเนี่ย
เอาท่าไหน
มันจะได้เป็นเป็ดลอยน้ำไงตุ้ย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 
เอานี่
เออ
เออ
เอา
อันนู้นเอาสีขาวดีกว่าสีไว้
อันนั้น
เอานี่ไว้บูไงอันนี้ อันนี้เลด
อันนี้
เอาเลดใช่ไหม
เอาเบรก
เอาไหมฮะ
ฮัลโหล
ฮะ
เป็ด
แค่มันจะบังวิวเฉย
เป็ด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 
เอาเป็ดเอาตัวนี้นะ
เอาเป็ดนี่
ใช่ไหม
มาหาในต้นเนี่ย เย่ให้ในต้นไปด้วย
เดี๋ยวพ่อขึ้นก่อน แม่จะขึ้นก่อน
เอาพ่อขึ้นก่อนก็ได้ ไอ้ตั้น
เอ๊ะไหนรถ
นี่ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
ไป
สนุกไหมครับ
ทางจบ
ขาลูกเหรอบังพ่อ เอาอย่าเลี้ยวดิ
นิวตันเป็นคนบังคับเรือใช่ไหม
มันต้องเป็นคนบังคับเพราะเป็น
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
ไป
สนุกไหมครับ